สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยครับอยู่กับผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมนะครับย้ำว่าเราเจอกันทุกวันแบบนี้ผมจะเลือกเอาฟุตบอลคู่ที่เข้าตามมาฝากกันในแต่ละค่ำคืนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและถ้าอยากจะร่วมสนุกกับเราครับก็ไปที่ LINE แอดพักยก77ตามด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับเอามาถึงค่ำคืนวันพฤหัสบดีครับไฮไลท์คืนวันนี้เป็นฟุตบอลยูโรปาลีกนัดที่ 3 ในรอบแบ่งกลุ่มนะครับผมคัดเอา 3 คู่มาฝากกันเหมือนเดิมครับแต่เริ่มที่เวลา 5 ทุ่ม 45 นะครับในกลุ่ม H โมนาโกจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับแทบซอนสปอร์จากตุรกีครับโมนาโกมี 3 แต้มจากการชนะ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเฟเรนวารอสแบบพลิกล็อกมา 0-1 ครับตัวหลักมียูซุฟโฟฟาน่าแนวรุกถือว่าจัดจ้านครับเลซานเดอร์โกโลวินบริลเอมโบโลแล้วก็วิซัมเบนเยตแดนะครับในขณะที่แทบซอนสปอร์ก็มี 3 คะแนนจากการชนะ 1 แพ้ 1 นะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเซเวดาสเวดดามาครับตัวหลักๆมีตัวเก๋าอย่างมาเด็กฮัมชิกคุมตรงกลางนะครับแนวรุกมีเทรเซเก้กองหน้าเป็นแม็กซิมิเลียโนโกเมสลงล่าตาข่ายทั้ง2ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแน่นอนโมนาโกหลังพิงฝาครับเกมนี้เล่นในบ้านต้องบังคับชนะในการลุ้นเข้ารอบนะครับแทบซอนสปอร์อาจจะเป็นทีมที่ดีครับแต่ว่าบอลตุรกีนี่มักจะดีในบ้านเกมนี้มาเยือนผมว่าไม่รอดครับโมนาโกจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูเชียร์ไปที่โมนาโกนะครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 2ตรงครับในกลุ่ม A ครับไปดูปืนใหญ่อาร์เซนอลจากอังกฤษจะเปิดเอมิเรตรับการมาเยือนของโบโดกริมจากนอร์เวย์ครับอาร์เซนอลเนี่ยเพิ่งเล่นในรายการนี้เป็นนัดเดียวนะครับคือบุกชนะซูริก 2-1 มีอยู่ 3 แต้มครับเพราะว่าเกมหลังจากนั้นโดนยกเลิกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยเกมล่าสุดในลีกเปิดบ้านถล่มสเปอร์มา 3-1 ตามข่าวมิเกลอาร์เตต้า rotation แน่นอนนะครับผู้เล่นสำรองอย่างร็อบโฮดิ้งเคียรันเทียนี่โทมิยาสึในเกมรับน่าจะลงตัวจริงเช่นเดียวกับห้องเครื่องอย่างอัลเบิร์ตโลกองก้ากองหน้าครับเอเวิร์ดเอ็นเคเทียครับก็น่าจะได้ออกสตาร์ตตัวจริงนะครับตัวหลักๆของโบโดกริมฝั่งโบโดกริมเนี่ยมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 ยังไม่แพ้ใครเกมล่าสุดก็เปิดบ้านชนะซูริกมา 2-1 นะครับแนวรุกนำโดยอามานเปเยกิโนมีพลัททิกเบิร์กนะครับแล้วก็อันเบิร์ตกรอนเบกเป็นตัวที่เด็ดทั้ง 2 ทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนอย่างที่บอกไปครับอาร์เซนอลแม้ว่าจะ rotation แต่ว่าผู้เล่นสำรองต้องการโชว์ฟอร์มให้เข้าตาอาร์เตต้าครับผมว่าเกมแบบนี้โบโดกริมไม่รอดครับอาร์เซนอลการันตีแน่ๆ2ประตูและอาจจะมากกว่านั้นด้วยนะครับระบบดีครับตอนนี้อาร์เซนอลให้เชียร์ไปที่อาร์เซนอลนะครับปิดท้ายที่กลุ่ม B เวลาตี 2ครับแรนจากฝรั่งเศสจะเปิดบ้านเจอกับดินาโมเคียฟจากยูเครนครับแรนมี 4 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเฟเนบาเช่มา 2-2 นะครับแน่นอนคู่กองหน้ามาแตงเตนิเย่เล่นกับอามินกุยรีเหมือนเดิมในขณะที่ดินาโมเคียฟแพ้มา 2 เกมติดเกมล่าสุดก็แพ้ลาคาน่ามา 0-1 นะครับมีเซกี้ซีดอชุกเดนิสกามาชแล้วก็วราดิสตาฟคาเบฟเป็นตัวทีเด็ดนะครับเจอกันหนล่าสุดคือยูโรปาลีก 2018 ดินาโมเคียฟเอาชนะไปกลับเลยนะครับอย่างที่ทราบกันครับปัญหาดินาโมเคียฟคือไม่ได้เล่นในบ้านนะครับทำให้เสียเปรียบจุดนี้ครับผมว่าแรนตอนนี้ฟอร์มดีด้วยนะครับไม่แพ้มา 7 นัดในทุกรายการเกมนี้ดินาโมเคียฟไม่น่ารอดครับแรนจะชนะแน่ 1ประตูมีแน่ไปลุ้นเม็ด2เชียร์ไปที่รันนะครับสรุป3ทีมครับผมชอบไปที่โมนาโกอาร์เซนอลและแรนนะครับและเหมือนเดิมนะครับก็ร่วมสนุกกันได้ที่ไลน์แอดของเราครับพักยก77ตามด้านล่างนี้รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ